เรียบร้อยเรียบร้อย
ปกติเห็นเขาตีเบ็ดเนาะ ตีเหยื่อปลอมเนี่ย อ่า ส่วนหลายจะได้ปลาคอแล้วก็หรือว่าปลา ปลาสะโดเนาะ อ่า แต่ว่าส่วนนี้เรามาตีได้ปลาดุก อ่า ก็บ่ บ่ฮู้คือกันเนาะ บ่ฮู้กัน อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้เนาะ ที่ อ่า ปลาดุกที่มากิน อ่า เหยื่อปลอมเนาะ ถือว่าเป็นความบังเอิญแล้วกันเนาะ ปกติเราจะเห็นเพิ่นตีเบ็ดจะได้แต่ปลา ปลาคอหรือปลา ปลาสะโดเนาะ อ่า แต่ว่านี่อาจจะเป็นความบังเอิญ อ่า ที่ปลาดุกอาจจะ อ่า ด้วยความหิวโหยเนาะ หรือว่าจั่งใดเนาะ ที่เขามา
ปลาดุกเนาะนี่เนาะปลาดุก
คาบเหยื่อพอดีเนาะ ก็เลย อ่า ติดเบ็ดเฮาขึ้นมาได้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ ที่ตี ตีเหยื่อปลอมแล้วก็ได้ปลาดุกเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก โอเค ตอนนี้ก็ทำการปลดเบ็ดออกจากปลาเนาะ แล้วก็จะได้ปล่อยปลาดุกลงเข้าสู่แม่น้ำเนาะ เพื่อให้มันเป็นอิสระนั่นเอง
เราจะปล่อยนะเนี่ยนี่นะ จะปล่อย
อันนี้เขาจะปล่อยในตอนนี้เนาะปล่อยไปสู่ธรรมชาติ ถือว่าตัวใหญ่อยู่เนาะไลประมาณ ตัวใหญ่อยู่ประมาณไซส์อ่าไซส์โลนี่แหละประมาณไซส์โล อ่าตอนนี้ก็จะปล่อยเนาะกำลังจะปล่อยปลาหนึ่ง สอง เยี่ยม โอเค ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ข้าพเจ้าด้วยเด้อขอขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ